เพราะว่ารอบนี้เรามาในคอนเซ็ปต์ ไอ ที Beyond Limit นะคะ เทคโนโลยีไร้ขีดจำกัดนั่นเองค่ะ ใครที่บอกว่าอยากได้แบบทั้งคอมประกอบเนาะ หรือว่าอยากได้แบบคอมเซ็ตที่จัดเซ็ตมาให้เลยมีไหม มีนะคะ โซนคอมประกอบเราเนี่ย ถ้าเกิดว่าหันหน้าเข้าบูธเราเลยเนี่ย โซนคอมประกอบของเรานะคะอยู่ทางซ้ายมือค่ะ มีจัดเซ็ตให้ตั้งแต่แบบราคาเบาๆ ใครที่บอกว่าอยากได้คอมประกอบราคาแบบ สองหมื่น ต้นๆมีไหมคะ ช่วงนี้เนาะ เศรษฐกิจอาจจะไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่ มีนะคะ มีตั้งแต่เริ่มต้นแบบ สองหมื่น กว่าบาทนะคะ จนถึงรุ่นท็อปๆเลยก็มีค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณซื้อคอมประกอบกับทาง ไอ ที City นะ ข้อดีคือหนึ่งเลยค่ะ หลังจากที่คุณซื้อคอมเซ็ตไปแล้วเนี่ย เขาจะมีสิทธิ์ให้คุณเนี่ยแลกซื้อ ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอมอนิเตอร์นะคะ หรือใครอยากจะแลกซื้อเมาส์ gaming เนาะ หรือว่าใครอยากจะซื้อนะคะสินค้า gaming gear เพิ่มเติมที่เป็นแบบสิทธิ์แลกซื้อ ทุกท่านสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ